เศรษฐกิจในปี หกสี่ ถูกส่งสัญญาณโดย โอเปก แล้วนะครับว่าจะไม่ฟื้นตัวเพราะมีการประเมินแล้วว่าความต้องการใช้น้ำมันดิบโลกในปี หกสี่ นั้นจะลดลงกว่าที่คาดปี ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ที่เราพูดถึงว่าเวลาเศรษฐกิจจะฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการใช้เพิ่มขึ้นและหนึ่งในนั้นก็คือน้ำมันดิบของโลกผลปรากฏว่าเศรษฐกิจในปี หกสี่ ถูกส่งสัญญาณโดย โอเปก แล้วนะครับว่าจะไม่ฟื้นตัวเพราะมีการประเมินแล้วว่าความต้องการใช้น้ำมันดิบโลกในปี หกสี่ นั้นจะลดลงกว่าที่คาดปีนะครับ ท่านผู้ชมครับ องค์กรกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออกที่เรียกว่ากลุ่ม โอเปก นี่นะครับซึ่งเรารู้จักกันดีส่วนใหญ่ก็มีสมาชิกอยู่ในตะวันออกกลางถูกไหมครับพักหลังเนี่ย โอเปก ก็จะมีการจับมือกับสมาชิกนอกกลุ่ม โอเปก ที่เรียกกันว่า โอเปค plus นะฮะถ้า โอเปค plus เนี่ยเราจะหมายถึงทั้งรัสเซียนะฟินแลนด์อย่างนี้เป็นต้นบางส่วนของยุโรปเนี่ยนะครับที่จะมาจับมือกับทางด้านของ โอเปก และตั้งขึ้นมาเป็น โอเปค plus เฉพาะกิจในบางเรื่องบางราวเช่นในช่วงปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเจรจากันไม่งั้นมันไม่รอดทั้งโลกแล้วก็ในกลุ่มของประเทศที่ผลิตน้ำมันทั่วโลกก็คือจับมือทั้ง โอเปก แล้วก็ plus ข้างนอกเข้ามาด้วยเนี่ยเพื่อลดกำลังการผลิตต่อทั้งปี หกสาม ครั้งประวัติการณ์ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ การตัดสินใจลดกำลังการผลิตน้ำมันดิบตลอดทั้งปี หกสาม ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นครั้งประวัติการณ์เพราะเจอวิกฤตโควิดเข้าไปเนี่ย ทำให้เห็นครับว่า หนึ่ง ความต้องการใช้น้ำมันดิบทั่วโลกเป็นยังไง สอง ทำให้เห็นว่ากำลังการผลิตของทั้ง โอเปก และ โอเปค plus หรือนอก โอเปก เป็นยังไง สาม ทำให้เห็นนะครับว่าความจริงใจตลอดจนความทุ่มเทนะครับหรือว่าผูกมัดเลยว่าจะมีการลดกำลังการผลิตน้ำมันดิบของโลกลงมาแต่ละประเทศสมาชิกทำได้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขามองต่อไปก็คือว่าณนาทีนี้เนี่ยนะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยยังคงเป็นคำถามใหญ่โตมากๆท่านผู้ชมจะเห็นว่าการประเมินภาวะเศรษฐกิจโลกและประเทศทั่วโลกในปี หกสี่ เนี่ยนะครับ ซีกตะวันตก ไล่มาตั้งแต่อเมริกากลางอเมริกาเหนือจนกระทั่งถึงละตินอเมริกาและก็ยุโรปตะวันตกเนี่ยในปี หกสี่ ตัวเลขจะไม่เป็นบวกหรอกครับแต่จะเป็นติดลบน้อยลงทีนี้ถามว่ามีตัวเลขที่เป็นบวกอยู่ตรงไหนมันจะมาอยู่ในส่วนของเอเชียก็คือจีนหรือแม้แต่บางส่วนของญี่ปุ่นเห็นไหมฮะงั้นถ้าดูกันจริงๆก็จะพบว่าถ้าเอาจำนวนทั้งหมด จริงอยู่จีนเป็นผู้ใช้และบริโภคน้ำมันใหญ่อันดับสองของโลกญี่ปุ่นเป็นอันดับสามของโลกแต่ถ้าคุณเทียบกับอเมริกาซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกและแถมมีเขตเศรษฐกิจของทั้งยุโรปทั้งก้อนทั้งมวลอยู่ด้วยแล้วเนี่ยรวมถึงส่วนหนึ่งของโลกด้วยเนี่ยเราจะพบว่าสัดส่วนในการใช้น้ำมันดิบที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยยังไม่ฟื้นตัว มันจึงเป็นที่มาของรายงานฉบับนี้ที่ออกมาครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีหน้านั้นความต้องการใช้น้ำมันดิบทั่วโลกเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นก็จริงแต่เพิ่มขึ้นเพียง หกจุดห้าสี่ ล้านบาร์เรลต่อวัน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ความต้องการใช้น้ำมันดิบตลอดทั้งปี ในปี หกสี่ เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบหก จุดแปดสี่ ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งเป้านี้ที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ขึ้นไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ ก็พูดง่ายครับ มันไม่เข้าเป้าอะมันไม่เข้าเพราะว่าความต้องการในการใช้น้ำมันดิบทั่วโลกนั้นยังห่างจากเป้าเดิมอยู่ที่วันละประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวัน เนื่องมาจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของโลกในบางส่วนที่เป็นสัดส่วนในการใช้จำนวนมากนั้นไม่ฟื้นตัวอย่างที่คาดไว้นะครับ ทีนี้แน่นอนครับ ถ้าน้ำมันไม่ฟื้นท่านผู้ชมจะนึกภาพออกครับว่ากลุ่มประเทศที่มีรายได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการส่งออกน้ำมันก็คือตะวันออกกลางถูกไหมครับ และเมื่อราคาน้ำมันดิบไม่ฟื้นนั่นหมายความว่ากำลังซื้อกำลังขายแม้แต่กำลังการจับจ่ายใช้สอยจากประเทศที่มาตรงนี้ก็จะไม่สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วซึ่งในช่วงประมาณกว่า สิบ หรือ สิบห้า ปีที่ผ่านมาการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเศรษฐกิจตะวันออกกลางที่ได้ผลจากราคาน้ำมันดิบที่มีราคาขึ้นไปแพงก่อนหน้านี้ก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยทำให้กลุ่มเศรษฐกิจตรงนี้มีกำลังซื้อออกเดินทางและไปจับจ่ายใช้สอยเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนอื่นของโลกประเด็นที่สองก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาน้ำมันดิบฟื้นจะทำให้ราคาพลังงานอื่นๆที่ผูกติดยึดอยู่กับแนวโน้มของราคาน้ำมันดิบนั้นกระเตื้องขึ้นไปด้วย ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาน้ำมันดิบขึ้นราคาอะไรขึ้นต่อครับราคายางพารา ราคาปิโตรเคมีทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นตามต่อเห็นไหมฮะแต่ถ้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกตกต่ำย่ำแย่เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้น ราคาพลังงานก็ตกราคาปิโตรเคมีก็ตกราคายางพาราก็จะตกลงด้วย ต่อให้จะมีความต้องการใช้ ยางพาราไปผลิตอะไรครับถุงยางอนามัยหรือว่าจะเป็นถุงมืออนามัยก็ตาม ก็จะตกลงอย่างมันครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จุดหนึ่งที่ทั่วโลกมองก็คือว่า ราคาน้ำมันดิบถ้าทรงตัวได้มันจะดีกับทุกฝ่ายไม่แพงจนเกินไปก็พอไหวแต่ถ้าตกต่ำลงแล้วแล้วก็มันจะดึงให้กำลังของเศรษฐกิจจากส่วนตะวันออกกลางเนี่ยหายไปหมดเลยและท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าถ้าน้ำมันถูกลงตกลงเศรษฐกิจตะวันออกกลางแย่ลงคนตะวันออกกลางไม่เดินทางแม้แต่จะมารักษาดูแลพยาบาลในกลุ่มประเทศที่พยายามจะชูให้เป็นศูนย์กลางของ การท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพหรือศูนย์กลางของการรักษา สุขภาพของคนทั่วโลกโดยเฉพาะในแถบเอเชียและประเทศไทยคนเหล่านี้ก็จะไม่มาและเมื่อไม่มาก็หมายความว่ามีผลกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรายงานฉบับนี้ที่ออกมาเมื่อคืนของ โอเปก ที่บอกว่าการใช้น้ำมันดิบในปี หกสี่ นั้นมีความต้องการไม่ถึงเป้าหมายที่คาดไว้มันก็เป็นสัญญาณเตือนขึ้นมาอีกแล้วละครับว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในปีหน้ายังคงเป็นไปด้วยความยากลำบากมากสะท้อนจากความต้องการใช้น้ำมันดิบของประเทศยักษ์ใหญ่ทั่วโลก นั่นเองนะครับ